สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า ท่องแดนประหาร ตอนที่หกค่ะ สำหรับข้าพเจ้าได้เรียนให้ทุกท่านในที่นั้นทราบว่า ข้าพเจ้าจะพยายามเขียนประวัติของโอตี เท่าที่จะเขียนให้ดีได้ ส่วนจะช่วยในทางอื่นนั้นต้องขอตัว เพราะตั้งใจจะสร้างกุศลโดยการเขียนหนังสืออย่างเดียว ได้ขอตัวมานานแล้วไม่ใช่ครั้งแรก ทั้งรู้ตัวเองดีว่า ไม่มีเวลาและความสามารถจะทำประโยชน์อย่างอื่นได้ มีมากท่านที่ขอร้องให้ช่วยบอกบุญ ข้าพเจ้าก็ต้องขอตัวตลอดมาเป็นเวลานานปี เพราะการเขียนอย่างเดียวก็หนักสำหรับข้าพเจ้าอยู่แล้ว วันนั้นข้าพเจ้าได้ทราบว่า มีผู้บริจาคเงินครั้งแรก คือคุณณรงค์ นายแพทย์สุจริต และเสียเซี่ยว คนละ ห้าพัน บาท ข้าพเจ้าก็ได้โมทนาในการเริ่มกุศลในครั้งนี้ด้วย วันนั้น พอได้เวลาเราก็ลาท่านผู้อำนวยการ นายแพทย์สุจริตภมรบุตร นักโทษชายโอตี และมีนักโทษอีกมาก ได้มาอออยู่ชั้นล่างของโรงพยาบาล เราพร้อมด้วยท่านผู้บัญชาการ ได้เดินออกจากแดนโรงพยาบาล ข้าพเจ้าได้เรียนท่านผู้บัญชาการว่า ข้าพเจ้าอยากจะเข้าไปดูที่แดนประหารก่อน ท่านผู้บัญชาการได้สั่งให้คุณทรงวุฒิอาสาชัย เจ้าพนักงานหัวหน้าดูแลแดนประหาร นำพวกเราที่มีความสนใจเข้าไปดู ส่วนผู้ไม่สนใจจะไปคอยเราอยู่ที่ตึกบัญชาการ ส่วนท่านผู้บัญชาการนั้น ท่านจะรอพบกับอดีตเพชฌฆาต ซึ่งจะมารับบำนาญ เพื่อจะให้ข้าพเจ้ามีโอกาสสัมภาษณ์ในวันนั้น ข้าพเจ้าขอร้องให้คุณทรงวุฒิอาสาชัย เป็นผู้นำพวกเราเข้าไปดูในแดนประหารต่อไป เมื่อเราเข้าไปเห็นและดูแดนประหารเพียงพักหนึ่ง ทางเจ้าหน้าที่แดนประหารก็ได้รับโทรศัพท์จากท่านผู้บัญชาการแจ้งมาว่า คุณเหรียญเพิ่มกำลังเมือง อดีตเพชฌฆาต ได้มาคอยเราอยู่ที่ห้องผู้บัญชาการแล้ว ข้าพเจ้าเห็นว่า พอจะได้ความรู้ในแดนประหาร พอจะเขียนได้แล้ว เราควรจะไปพบกับอดีตเพชฌฆาต เพราะท่านผู้นี้เป็นเพชฌฆาตใช้ดาบตัดคอเป็นรุ่นสุดท้าย ทั้งอายุก็มากแล้ว เวลาก็น้อย ไม่ควรจะให้ท่านคอยให้เสียเวลา ควรจะรีบไปสัมภาษณ์ก่อน และควรนำไปเขียนเข้าชุดการประหารด้วยดาบ ส่วนแดนประหารในยุคปัจจุบัน ควรเอาไว้เขียนในตอนท้าย เป็นการประหารในยุคปัจจุบันแบบปืน เมื่อคิดเช่นนั้นแล้ว เราจึงได้ลาคุณทรงวุฒิอาสาชัย หัวหน้าแดนประหาร ชวนกันรีบไปที่ตึกกองบัญชาการ ท่านผู้บัญชาการได้แนะนำให้มารู้จักกับคุณเหรียญเพิ่มกำลังเมือง อดีตเพชฌฆาตดาบหนึ่ง รูปร่างผอม แต่ท่าทางยังฉับไว ยังแข็งแรง รู้สึกว่าเป็นคนใจดี พูดช้าๆ อารมณ์เย็น ท่านผู้บัญชาการได้จัดห้องประชุมชั้นบนของตึกกองบัญชาการเรือนจำให้เป็นห้องสัมภาษณ์ พวกเราพร้อมกับอดีตเพชฌฆาตได้เข้าไปนั่งที่โต๊ะเป็นที่เรียบร้อย และพวกเราที่ได้ร่วมสัมภาษณ์ คือคุณทัศน์ คุณประวัติ คุณมนู และคุณณรงค์ ทั้งคุณหมอสุจริตได้มาร่วมอยู่ด้วย นอกนั้นก็มีผู้มานั่งฟังอยู่หลายท่าน เมื่อทุกคนเข้ามานั่งเรียบร้อยแล้ว คุณประวัติเริ่มถาม ขอโทษครับ ผมอยากทราบว่า คุณลุงทำหน้าที่เพชฌฆาตมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่ออายุเท่าไหร่ครับ อดีตเพชฌฆาต เป็นมาแต่อายุสิบสามกว่า คุณประวัติ ขอโทษครับ คุณลุงชื่ออะไรครับ และนามสกุลด้วย อดีตเพชฌฆาต ชื่อเหรียญ นามสกุลเพิ่มกำลังเมือง คุณประวัติ ขอบคุณครับ ข้าพเจ้า เมื่อสมัยใช้ดาบประหารนักโทษนั้น เวลาประหารนั้นใช้เพชฌฆาตกี่คนครับ อดีตเพชฌฆาต เพชฌฆาตมีอยู่สองคน เรียกว่าดาบหนึ่ง ดาบสอง ข้าพเจ้า เพชฌฆาตดาบหนึ่งจะเป็นผู้ลงมือตัดคอให้ขาด ไม่มีการยั้งมือ เพื่อให้ดาบสองเข้ามาซ้ำหรือเฉือนภายหลัง คนส่วนมากยังเข้าใจผิด จะกรุณาเล่าให้ฟังได้ไหมครับ อดีตเพชฌฆาต เพชฌฆาตดาบหนึ่งจะเป็นผู้ลงมือตัดคอ ส่วนมากทีเดียวขาด น้อยรายนักที่จะตัดทีเดียวไม่ขาด ไม่ค่อยมี หากพลาดไปตัดไม่ขาด เป็นหน้าที่ของเพชฌฆาตดาบสองจึงจะจัดการตัดให้ขาด ส่วนดาบหนึ่งนั้น ตัดทีเดียวขาด หรือไม่ขาดก็หมดหน้าที่แล้ว ผ่านไปไม่เหลียวหลังมาดูอีก คุณประวัติ คุณลุงนั้นเป็นดาบหนึ่งหรือดาบสองครับ อดีตเพชฌฆาต เดิมก็เป็นดาบสองแล้วก็เลื่อนขึ้นมาเป็นดาบหนึ่ง คุณมนู ประหารนักโทษครั้งหนึ่งมีเงินรางวัลเท่าไหร่ อดีตเพชฌฆาต ประหารนักโทษคนหนึ่งได้หนึ่งช่าง เป็นเงินแปดสิบบาท คุณมนู ในจำนวนแปดสิบบาทนั้นจะต้องแบ่งให้ดาบสองเท่าไหร่ครับ อดีตเพชฌฆาต ไม่ต้องแบ่ง จะตัดขาดหรือไม่ขาด ดาบหนึ่งก็ได้เต็มแปดสิบบาท ดาบสองไม่ได้เลย ต่อมาภายหลัง ท่านเจ้ากรมเห็นว่าไม่ยุติธรรม ท่านจึงตั้งกฎขึ้นใหม่ แบ่งเงินแปดสิบบาทนั้น โดยดาบหนึ่งได้รับห้าสิบบาท ดาบสองได้รับสามสิบบาท คุณประวัติ ขอโทษครับ เวลานั้นคุณลุงรับราชการได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ครับ อดีตเพชฌฆาต ผมรับราชการเวลานั้นได้เงินเดือนยี่สิบสองบาท คุณมนู ขอโทษครับ การแต่งตัวนั้นแต่งยังไง เขาบอกว่าเพชฌฆาตแต่งตัวคล้ายพวกประโคมปีคณะหลวงใช่ไหมครับ อดีตเพชฌฆาต ไม่ใช่ ไม่เหมือน พวกปีกลอง พวกประโคมงานศพหลวงเขาแต่งแบบหนึ่ง ส่วนเพชฌฆาตเขาบังคับให้ใช้เสื้อสีแดง กางเกงแดงธรรมดาขาสั้น เสื้อก็แบบกุยเฮงธรรมดา ผิดแต่เป็นสีแดง และโพกหัวด้วยผ้าแดงเท่านั้น คุณประวัติ หลวงท่านจ่ายเครื่องแบบใช่ไหมครับ อดีตเพชฌฆาต เปล่า หลวงไม่ได้จ่าย เราต้องซื้อจ่ายเอง คุณมนู ตามที่เล่ากันมา พวกนักโทษที่เอาไปประหารนั้น พวกนี้เหนียว อยู่ยงคงกระพันฟันไม่เข้า เคยพบบ้างไหมครับ อดีตเพชฌฆาต ไม่เคยพบ เห็นแต่ฟันแล้วหัวหลุดทุกที ยังไม่เคยเห็นมีเหนียวเลย คุณประวัติ ขอโทษเถอะครับ เวลานี้อายุเท่าไหร่แล้ว อดีตเพชฌฆาต เจ็ดสิบเก้าแล้ว คุณประวัติ ขอโทษ มีภรรยากี่คน และมีบุตรหญิงชายกี่คนครับ อดีตเพชฌฆาต มีภรรยาคนเดียว และมีลูกชายคนเดียว ข้าพเจ้า ขอโทษ เวลานี้บ้านอยู่ที่ไหนครับ อดีตเพชฌฆาต เวลานี้ผมกำลังจะย้ายจากที่เก่าไปอยู่ที่ใหม่ ตำบลวัดเพลงธนบุรี แต่ยังไม่มีเลขบ้านเลย เพราะยังไม่ได้ขอ นายแพทย์สุจริต ขอโทษครับคุณลุง ผมอยากทราบว่า ดาบคู่มือที่ประหารนักโทษนั้นยังอยู่ไหมครับ อดีตเพชฌฆาต ดาบยังอยู่ที่บ้าน เอาไว้บนหิ้ง คุณมนู เวลานั้นก่อนจะประหารนักโทษต้องดื่มเหล้าให้ตึงๆหน้าไหมครับ อดีตเพชฌฆาต ในเวลางานผมไม่เคยดื่ม แต่เวลาอื่นผมก็มีดื่มบ้าง มาภายหลังผมก็เลิกดื่มโดยเด็ดขาด เพราะดื่มแล้วไม่สบาย ผมเลิกเมื่อพอศสองพันห้าร้อย คุณประวัติ ก่อนจะลงดาบประหาร ต้องไปขอขมาลาโทษผู้ถูกประหารมีอย่างไรบ้างครับ อดีตเพชฌฆาต ก่อนจะลงมือประหารนั้น ผมก็ต้องเข้าไปขอขมาลาโทษ ขออาโหสิกรรมต่อนักโทษที่จะถูกประหารว่า เราต้องทำตามหน้าที่ รักษากฎหมายอาญาแผ่นดินให้ศักดิ์สิทธิ์ อย่าให้มีเวรกรรมต่อกันเลย ขอให้อโหสิกรรมกันเถิด นักโทษบางคนกล่าวว่า ผมรู้ว่าคุณทำตามหน้าที่ เพราะเป็นข้าแผ่นดินรักษากฎหมาย ผมอโหสิกรรมให้ เราไม่มีเวรต่อกัน มีครั้งหนึ่งผมจำได้ นักโทษพูดกับผมว่า ผมอยากจะขอร้องให้คุณช่วยผม นึกว่าสงสารผมเถอะครับ ไหนๆผมก็จะต้องตายอยู่แล้ว ผมก็บอกว่า จะต้องการให้ผมช่วยอะไรก็บอกมาเถิด ถ้าช่วยได้ก็จะช่วย นักโทษบอกว่า หลังจากประหารผมเป็นศพแล้ว ช่วยเก็บหัวที่ขาดต่อที่คอให้ผมด้วย อย่าให้เป็นผีหัวขาดอุจาดเลย ผมฟังแล้วก็นึกสงสารคนที่ใกล้ตาย จึงตอบว่า ตกลงจะจัดการให้ อย่าเป็นห่วงเลย เมื่อถูกประหารแล้ว เวลาเอาศพไปฝังลงหลุม ก็นำเอาหัวไปวางไว้ติดกับคอติดบ่า แล้วจึงเอาดินกลบ คุณมนู หลุมเขาขุดไว้ก่อนจะประหารแล้วลึกเท่าไหร่ครับ และเขาไม่อนุญาตให้นำลงไปใส่เหมือนสมัยนี้หรอครับ อดีตเพชฌฆาต ขุดหลุมไว้ก่อนประหารแล้ว ลึกประมาณสามศอกกว่า ไม่อนุญาตให้มีโลงใส่ศพ เมื่อประหารแล้วก็ตัดเชือกที่มัด ถอดโซ่ตรวนโดยตัดส้นเท้า และเอาศพฝังลงหลุม กลบดินฝังไว้ในป่าช้าของวัดที่นำนักโทษไปประหารนั่นเอง คุณมนู เคยเจอพวกผีสางวิญญาณที่ถูกประหารหรือเปล่าครับ อดีตเพชฌฆาต ไม่เคยเลย คุณประวัติ แดนประหารด้วยดาบสมัยก่อนอยู่ที่ไหน ผมเดินเข้าไปดูในเรือนจำก็ไม่เห็น อดีตเพชฌฆาต แดนประหารด้วยดาบไม่ได้อยู่ที่เรือนจำบางขวางนี้ ข้าพเจ้า แดนประหารแบบเก่านั้นจะอยู่ตามวัด ตามแต่ทางการจะเลือก ผมได้ทราบจากผู้ใหญ่ว่า วัดแรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือประหารชีวิตที่วัดโคก หรือวัดพระพลาชัยเป็นครั้งแรก ต่อมาก็ได้ทราบว่าเป็นวัดมักกะสัน ต่อไปก็วัดภาษี ครั้งหลังสุดในการประหารชีวิตนักโทษครั้งสุดท้าย ก่อนจะเลิกการประหารด้วยดาบ ก็คือวัดคลองปรากฏ จังหวัดสมุทรปราการ แรกๆ ครั้งโบราณ เขาประหารชีวิตกันในเวลาบ่ายสามโมง ต่อมาเขาประหารย่ำรุ่งใช่ไหมครับ อดีตเพชฌฆาต สำหรับสมัยรุ่นผมนั้น ได้นำนักโทษไปประหารที่วัดคลองปรากฏปากน้ำ เมื่อนำนักโทษไปถึงวัด จัดที่จัดทางและทำพิธีเสร็จก็รุ่งสว่างพอดี ก็ลงมือประหารทันที คุณมนู สมัยนั้นเวลาลงดาบต้องรำออกท่าทางเหมือนตีกระบี่กระบองไหมครับ อดีตเพชฌฆาต สมัยนั้นไม่มีการรำออกท่าทาง ไม่มีปี่ไม่มีกลอง ข้าพเจ้า เห็นจะเป็นเพราะหมดสมัยร่ายรำเพื่อเรียกร้องให้คนดูแล้ว ระยะหลังนี้เปลี่ยนแปลงไม่ให้คนดู ตรงข้ามกับสมัยโบราณ อดีตเพชฌฆาต อย่างไงไม่ทราบ เวลานั้นพระศรีมหิทธิศักดิ์ท่านเป็นผู้ควบคุมการประหารทุกครั้ง ท่านไม่ชอบให้รำดาบ ใครรำไม่ได้ ท่านห้าม คุณมนู แล้วชาวบ้านผู้คนแตกตื่นมาดูกันหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะรำให้ใครดู อดีตเพชฌฆาต ไม่มีคนมาดู เห็นจะเป็นเพราะไม่ต้องการดู ข้าพเจ้า ผมคิดว่าการนำนักโทษไปประหารนั้น ที่ไม่ได้ประกาศล่วงหน้าเหมือนแบบเก่า ซึ่งจะประกาศสามวันแล้วจึงลงมือประหาร เพราะต้องการให้คนมาดูกันเพื่อประจาน ไม่ให้คนเอาเยี่ยงเอาอย่าง แต่ต่อมาเห็นว่าเป็นเรื่องอุจาดป่าเถื่อน การประหารจึงเปลี่ยนเวลาเป็นเวลาเช้ามืด เพราะไม่ต้องการให้ชาวเมืองได้รู้ได้เห็น ทั้งทางการก็ไม่ได้บอกล่วงหน้า ตอนเช้ามืดนั้น ส่วนมากชาวบ้านยังไม่ทันตื่นนอน พอจะรู้ว่ามีการประหารนักโทษ ก็เป็นศพฝังไปเสียแล้ว ที่ผมเข้าใจอย่างนี้ ถูกต้องไหมครับ อดีตเพชฌฆาต ก็เห็นจะเป็นอย่างนั้น คุณประวัติ เมื่อจะมีการประหารนักโทษ เขาบอกให้รู้ล่วงหน้านานเท่าไหร่ อดีตเพชฌฆาต เมื่อจะมีการประหารนักโทษ เช่น ในตอนเช้ามืดวันพรุ่งนี้ ทางการเขาจะบอกให้รู้ตัวตอนบ่าย เพราะเพชฌฆาตมีหลายคน ไม่รู้ว่าเขาจะเจาะจงคนไหน เมื่อรู้แล้วก็เตรียมตัว เมื่อถึงเวลาออกเดินทางไปแต่ดึก คุณประวัติ การเตรียมของที่จะนำไปมีดาบและอะไรบ้างครับ เช่น เครื่องสังเวย อดีตเพชฌฆาต เครื่องสังเวย มีหัวหมูบายสี เป็ดไก่ต้ม ขนมต้มแดงต้มขาว เหล้าเป็นต้น สิ่งของเหล่านั้น ทางราชการเขาจัดทำไว้แล้ว ข้าพเจ้า เมื่อตั้งเครื่องสังเวยและชุมนุมเทวดา และบอกกล่าวประกาศถึงการประหารคราวนี้ ไม่ได้มีจิตใจพยาบาทอาฆาตมาก่อน ขอให้เทวดาอารักษ์ทั้งหลายและพระแม่ธรณีจงเป็นพยาน เช่นนี้ใช่ไหมครับ อดีตเพชฌฆาต ถูกแล้ว เราต้องทำตามแบบครูบาอาจารย์ คุณประวัติ นอกจากนี้ยังมีพิธีอะไรอีกครับ เช่น ให้นักโทษนั่งทางทิศไหน หันหน้าไปทางใดเป็นต้น อดีตเพชฌฆาต ตอนนั้นไม่เห็นมีพิธีอะไร จะหันหน้าไปทางไหนก็ได้ แล้วแต่สถานที่จะเหมาะสม มีการกั้นม่านเป็นพิธี ที่วัดคลองปรากฏนั้น มีต้นไม้และกอไผ่ เราก็กั้นม่านอีกด้านหนึ่งเท่านั้น เมื่อเข้าหลักประหารแล้ว นักโทษก็นั่งขัดสมาธิพนมมือ มีดอกไม้ธูปเทียนอยู่ในมือ เมื่อได้เวลาเพชฌฆาตดาบหนึ่ง มองเห็นนักโทษนั่งนิ่งสงบดี มีสมาธิ ก็เดินตรงไปข้างหลัง ไม่ต้องมีรำทำอะไร ยกดาบขึ้นฟัน หัวจะขาดหรือไม่ขาด ก็เดินผ่านไปไม่เหลียวกลับมาดูอีก ตามธรรมดาจะทานคมดาบไม่ได้ หัวจะขาดกลิ้งออกมาห่างจากตัวออกไปทุกราย คุณมนู ที่เขาพูดกันว่าเมื่อนักโทษถูกตัดหัวขาดกลิ้งออกไปห่างแล้ว หัวที่ขาดนั้นยักคิ้วหลิ่วตาจริงไหมครับ เรื่องนี้ทำไมจึงเห็นเมื่อผูกตานักโทษแล้ว อดีตเพชฌฆาต เรื่องนี้เป็นความจริง เพราะหัวขาดไปจากคอแล้ว เส้นเลือดและเอ็นมักกำลังทำงานอยู่ เวลาขาดมันก็หดลง จึงทำให้หน้าตาบูดเบี้ยว ยักคิ้วหลิ่วตา ธรรมดานักโทษประหารจะต้องผูกตา มีบางคนที่ขอร้องอย่าผูกตามันเลย มันใจแข็งพอ เราก็ต้องทำตามที่มันขอร้อง ข้าพเจ้า เมื่อเดินออกจากลานหลังจากประหารแล้ว จะต้องไปหาพระรดน้ำมนต์หรือไปทำพิธีอะไรอีก เพื่อแก้อาถรรพ์แก้เสนียดจันไรด้วย อดีตเพชฌฆาต สำหรับตัวผมไปให้พระท่านรดน้ำมนต์ให้ เรื่องนี้เกี่ยวกับตัวเราเองในเรื่องผีผีสางสางไม่ให้มีอาถรรพ์ด้วย กันเสนียดจันไรอย่างว่า คุณประวัติ อยากทราบว่าเวลาตัดหัวขาดแล้ว เลือดที่พุ่งขึ้นมาจากคอที่ขาดนั้น สูงประมาณสักเท่าไหร่ครับ อดีตเพชฌฆาต ตามปกติ นักโทษรูปร่างธรรมดา เลือดจะพุ่งสูงประมาณหนึ่งเมตร ถ้าคนผอมร่างเล็ก บางทีก็ไม่ถึงเมตรก็มี ธรรมดาก็ประมาณหนึ่งเมตร ข้าพเจ้า เรื่องนี้ได้ไปศึกษากับนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาแล้ว บอกว่าเลือดบุคคลธรรมดานั้น ฉีดเลี้ยงทั่วร่างกายจำนวนถึงห้าลิตร หากว่าถูกตัดคอแล้ว เลือดจะสามารถฉีดขึ้นสูง พวกที่ความดันสูง อาจจะถึงสองเมตรได้ไหมครับ อดีตเพชฌฆาต อาจเป็นได้ ถ้านักโทษรูปร่างสูงใหญ่ล่ำสัน อาจเกินกว่าสองเมตรก็ได้ คุณประวัติ ขอโทษเถอะครับ เท่าที่ประหารมาแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ อดีตเพชฌฆาต ไม่ได้จดจำเลย และไม่เคยคิดจำ เมื่อทำไปแล้วก็ให้แล้วกันไป ไม่เอามานึกมาคิดต่อไป ข้าพเจ้า ขอโทษเถิดครับ ผมได้ทราบจากผู้ใหญ่สมัยก่อน เพชฌฆาตในสมัยก่อนนั้น เมื่อได้ประหารนักโทษคอขาดแล้ว ก็จะแลบลิ้นเลียเลือดที่ติดดาบ เพื่อแก้อาถรรพ์แล้วก็ดื่มเหล้า บางคนปาดเลือดที่ติดดาบลงไปในแก้วเหล้าแล้วดื่ม เป็นความจริงไหมครับ อดีตเพชฌฆาต ได้ข่าวว่าสมัยก่อนเขาทำอย่างนั้นแต่สมัยผมไม่มี ข้าพเจ้า หลังจากที่เลิกประหารด้วยดาบ เปลี่ยนมาเป็นการประหารด้วยปืนนั้น รู้สึกอย่างไรบ้างครับ อดีตเพชฌฆาต ทีแรก ผมก็ตั้งใจว่าจะไม่มา แต่ผู้บัญชาการท่านขอร้อง เวลานั้นเหลือผมกับคุณทิพย์มียศเพียงสองคน ที่เป็นเพชฌฆาตดาบหนึ่งด้วยกัน ผมได้อุตส่าห์บอกกับท่านแล้วว่า ผมไม่ถนัดในเรื่องปืนผาหน้าไม้ ก็ตั้งใจจะเลิก เพราะไหนๆก็จะเลิกแล้ว แต่ท่านก็ไม่ยอม ท่านก็ให้ผมกับคุณทิพย์มียศมาหัดยิงปืนและต้องทำหน้าที่นี้ต่อไป นายแพทย์สุจริต เมื่อคราวปราบกบฏนั้นคุณลุงได้เคยประหารผู้ต้องหาเป็นขบฏด้วยหรือเปล่าครับ อดีตเพชฌฆาต คราวกบฏบวรเดชผมก็เคยประหาร คุณประวัติ เคยประหารนอนเนนหรือเปล่าครับ อดีตเพชฌฆาต จะประหารหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้เพราะมีการประหารมากด้วยกัน แต่ก็ไม่อยากจะจำ คุณประวัติ เมื่อครั้งก่อนประหารด้วยดาบได้รางวัลค่าหัวคนละหนึ่งช่าง เมื่อเปลี่ยนมาเป็นการประหารด้วยปืนแล้ว รางวัลค่าหัวคนละเท่าไหร่ครับ อดีตเพชฌฆาต เมื่อเปลี่ยนประหารด้วยปืนเมื่อแรกๆก็ช่างหนึ่งเหมือนกัน มาภายหลังเปลี่ยนใหม่เป็นเจ็ดร้อยบาท ผมกับคุณทิพย์มียศเห็นว่าเงินมันแยะเลยแจกกันใหญ่ มาเกิดเรื่องก็เพราะผม คราวนั้น ท่านขุนทันทการบัญชาเสนอขึ้นไป ให้เฉลี่ยแบ่งเงินที่ได้ออกไปให้ผู้ที่มาช่วยงานคราวนี้ด้วย วันนั้นข้าพเจ้าได้รับความรู้เพิ่มเติมเป็นที่พอใจจากท่านผู้สูงอายุอดีตเพชฌฆาตดาบหนึ่ง เหรียญเพิ่มกำลังเมือง ท่านอดีตเพชฌฆาตทั้งดาบทั้งปืนผู้มีอารมณ์เย็น ได้อธิบายในสิ่งที่เรายังไม่รู้มากมาย มิได้แสดงท่าทางว่าเบื่อหน่ายในการที่พวกเรารุมซักถามตลอดเวลา เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ